หนูก็เลยว่าโอ้เรื่องของจิตนี่แปลกประหลาด แล้วผลจากการที่เราฝึกสมถะหนักๆเนี่ยมันออกรู้ มันออกรู้มันไปรู้คนอื่น แล้วการที่มันออกรู้ตัวเนี้ยเราไปยึดความรู้ตัวเนี้ยว่าเป็นปัญญา เราไปยึดความรู้ตัวเนี้ย ว่าเฮ้ยใกล้แล้วแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้จะตรัสรู้แล้ว
อ๋อ
มันรู้จริงนะ นั่งอยู่ในห้องเนี่ยมันมองเนี่ยมันทะลุกำแพงเลย
เหรอคะ
เออมันแปลกประหลาดนะจิตเนี่ยเวลามันมีกำลัง นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลารู้เนี่ยเหมือนเหมือนความรู้สึกพี่เดินมาพี่จะพูดอะไรเนี่ยรู้หนูรู้ก่อนเป็นขณะละแล้วหนูก็พูดสวนออกไป พระก็เริ่มกลัวทีเนี้ย มันเป็นมันเป็นผลของเวลามันสงบ มันจะเป็น โทรศัพท์ดังกิ้งนี่ความรู้รู้เลยว่าใครโทรมา แปลกประหลาดมาก แต่เราเนี่ยไปยึดเอาสิ่งพวกนี้สิที่เนี้ย แล้วเวลาเจตนาจะรู้ไม่รู้นะไอ้รู้ก็คาดเคลื่อน กำลังฌานนี่บทจะรู้จะรู้เองมันถึงเป็นการผุบผุบโผล่ แต่ส่วนใหญ่จะติดนะติดหนึบเลยแหละ เพราะหนูก็ติดมันอยู่นาน
นี่หนูนี่หมายถึงติดที่จะทำให้เหมือนกำลังฌานตอนนี้อยู่กับเราอย่างเงี้ย้
โอ มันพอใจ
อืมของพิเศษ
คือมันเป็นความรู้สึกที่มันหาไม่ได้จากโลกนี้นึกออกไหมความรู้สึกตรงเนี้ย
เหมือนมีฤทธิ์มีเดช
ไม่ไม่ไม่หาซื้อไม่ได้จากเซเว่น เซเว่นไม่รู้ไงแต่มันไม่มีความรู้สึกตัวเนี้ย มันต้องฝึกเราฝึกขึ้นมา แล้วทีนี้มันก็ติดอยู่ตรงเนี้ยนั่งลงปุ๊บอยากสงบต้องสงบอย่างเงี้ย สงบตัวเนี้ยมันเหมือนเหมือนลง ลงไปอยู่ในอุโมงค์อ่ะ ตุ๊บ เงียบกิ๊บอย่างเงี้ย